ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที จำจนหมูทั้งสองหิวข้าว โอ้โห เอาตุ้มจุ่มกิน โอ้โห เม็ดสุดท้ายแล้วแม่มันหมดแล้วเม็ดสุดท้ายแล้ว มีอีกให้จุ่มอีกหรือเปล่า นี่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 พี่แบบเนี่ย แบ่ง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 น้องหน่อยแบ่งน้องหน่อย เออแบ่งหน่อย โอ้แม่อย่าแบ่งอย่าแบ่ง เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด <laughs> อ่ะจุ่มมาตรงนี้จุ่มมานี่นี่จุ่มมาตรงนี้เร็วของจุ่มของจุ่ม เอ๊ะจุ่มกินอีกกินกินกินเลยเอ๊ะนั่นน่ะอืมจอมจนหมูหิวกลางคืน ใครเริ่มก่อน น้องจูมเริ่มก่อนนะคะ พี่ขาม พี่ขามก็ตามมา เห็นน้องกินไม่ได้ อิจฉา จูมก็กินเกลี้ยงเลย แม่พี่อยากกินถาดพี่ขามจังเลยอะ นั่นไงคะขาช่าง น้ำก่อน อร่อยไหมพี่ขามอร่อยไหมแม่ก็โอเคอยู่นะ ว่าน่าจะหมดแหละ <laughs> วันนี้น่าจะหมดแล้วแม่คืนนี้น่าจะหมดแหละ อะไรจูม อะไรจูม กินน้ำแม่กินน้ำ ตรงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลยต้อง เทน้ำมาให้ นี่ไง อากาศร้อนไงแม่ เอาเท้าจุ่มด้วย เอาเท้าจุ่มด้วย <laughs> อุตส่าห์บอกว่า ต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องบ่อยๆ เดี๋ยวน้องท้องเสีย นี่ไง ต้องได้เปลี่ยนอีกแล้วไง นี่ไง โอ้โห กินไม่พอเอาเท้าจุ่มด้วย มาจุ่มชี พี่ขามก็มากินน้ำอีก ขออนุญาตเปลี่ยนน้ำให้น้องก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ หมดยัง เกลี้ยง ทำไมถาดดำมัน ถาดดำมันหมดไว้ โอ้แม่พี่ไม่อิ่ม <laughs> พี่มาเบิ้ลอีกถาดแล้วกัน เอ้ย ของน้องทำไมมันดูไม่อร่อย กินกินทิ้งกินขว้างก็ได้ นั่นเม็ดหนึ่งร่วงลงไปแล้ว กินทิ้งกินขว้างแม่ ไม่มีตังค์หรอกใช่ไหม เลี้ยงพี่ไหว โอ้ยมาอ้อนหน่อยนี่ไงพี่มาอ้อนแม่หน่อย แม่มามากอดหน่อย มาให้กอด ดูดิหมูกเป็นยังไงมั่งแล้ว หายยังแผล อย่า อย่าเซล อย่าเซลเรื่องแผล มันยังเจ็บช้ำอุราอยู่ มันเจ็บช้ำใจอยู่ ไม่น่าเลย หมดรอเลยไม่น่าคิด ขุดดินหนีออกจากบ้านเลยมันยาก มันลำบาก แม่ก็ไม่บอกพี่เลย ว่าข้างใต้อะ มันไปต่อไม่ได้แล้วมันเป็นปูน เป็นถนนคอนกรีต <laughs> พี่พี่เลยไม่รู้ เสียใจจุง ออกจากบ้านไม่ได้ อืมอย่าไปไหนเลย โอ้โห กินเสร็จแล้วเลยด้วยเอาไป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 นอนกันเนาะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ก่อน อืมไป ดูน้องน้องนอน ไปตัดภาพไปที่น้องก่อน <laughs> นู่น ตัดภาพไปที่น้องน้องนอน อะไร อะไร อืม นอน อะไรครับ <laughs> ลูกน้องแม่ครับอิ่มแล้ว <laughs> พี่โอเค พี่จะนอนแล้วนะ มาจุมจุมอย่ามายุ่งกับพี่ได้ไหมเออถีบไปเลยจุมไปไกลๆอ้อนแม่อยู่ <laughs> ถีบหัวจุมทำไม พี่ขามถีบหัวจุมทำไม ฮะ จุมก็อยากอ้อนแม่บ้าง แม่จุมเหมือนกันนะ ไปไปนอนกัน วันนอนกันเนี่ยวันนอนกันนะ วันนี้ขอนอนด้วยคนนะ โอเคไหมอ่ะขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จุ๊บจุ๊บหลับแล้วเหรอ จุ๊บหลับแล้วเหรอ จุ๊บนอนกันนะทุกคน วันนี้จุ๊บฝันดีมากเลย เพราะอะไร นอนทับพี่สางอยู่ <laughs> โอ้ย มีหมอนเป็นของตัวเองแล้วเหรอ มันมีความสุขเออ ก็สบายดีนะแม่นะ หลับก่อนนะแม่นะ โอ้กลับไปนอนอยู่กลับไปหลับแล้วลูกนะ ก็นอน ร้อนๆเปิดแอร์ และต้องพึ่งพัดลม โอ้ มาดูพี่ขามมั่งอ๋อ พี่ขามมั่ง อ๋อ ขามอ๋อ นอนกันนะแม่นะ กัดหอบ <laughs> กัดหูพ่อเจ้าอยู่คาบหูพ่อเจ้าอยู่ จูมจูมอย่ามองอย่างนั้นดูจูม เนี่ยเตรียมฟัดกันอีกแล้วโอ้ยนอนกันเถอะลูกค่อยเล่นกันตอนเช้านะโอเคไหมเนี่ยเนี่ยแม่พี่ไม่เคยทำอะไรน้องเลยเนี่ยดูพี่ก่อนดูสภาพพี่ก่อนจะไปทำอะไรน้องได้แม่ดูก่อน จูมอย่ามองอย่างนั้นเขิน ดูสภาพกันน้องหมดเนี่ยยอมแพ้แล้วเนี่ยยอมแพ้ยกธงขาวแล้วไม่ชู้แล้วนอนกันได้แล้วอย่ามาจ้องได้ไหมจูม อืม แม่จะไปนอนแล้วนะ ไอ้ นี่พี่ พี่ยกธงขาวเรียบร้อยแล้ว ไงจูมมาจูมก็นอนสิลูกจูมก็นอนจูมนอน แม่นั่นแหละไปนอนดูจากสายตาพิฆาตของจูมก่อนไปนอนได้แล้วพูดเยอะ ไปนอนเลยมนุษย์พูดเยอะ ให้ นอนแล้วนะ นอนก่อนนะพี่นอนก่อนนะทุกคน อืม นอนกับพระเจ้า ส่วนเหนียวกับแม่ช่วยนะนอนข้างบน ฝันดีนะ
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ